กับช่อง สไตล์เจ้าสัวนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนี่กันครับ เมื่อกี้ แม่เกือบเสียใจเลยนะครับ
อ๋อทำไมล่ะจ๊ะ
เพราะว่า นะครับ คือมัน
เมื่อกี้เราต่อกันใช่ไหมเราเจ้าสัวก็ไม่รู้เอาลูกแก้วไปใส่ตรงเนี้ยเกือบพังเลยซ่อมตั้งนาน
ใช่
ต้องไขออกมาดึงเข้าดึงออกหลายรอบมากเลยแต่สุดท้ายแล้วมันกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมดีใจมาก
ซ่อม
ตรงนี้ก็เป็นร้านเป็นแป้งโดนะคะเนี่ยเป็น จำลองร้าน ขายไอศครีมแล้วก็ candy มีขนมเป็นร้านขนม เป็นร้านขนมเนาะ แล้วเจ้าสัวทำอะไรอยู่คะ
ทำจากอันนี้อยู่
นี่คืออะไรคะ
คือเดี๋ยวถ้าออกมาเดี๋ยวมาดูก่อนนะ
อ๋อ
ว่ามันจะเป็นไหม
อ๋อตอนนี้เขากำลัง ทำอะไรนะ เมื่อกี้เห็นเอาสีเขียวไว้ข้างในเหรอ อ๋อเอาสีเขียวผสมลงไป ก็ใส่ลงไปในช่อง
ต้องทำให้มันเล็กๆหน่อย เพราะว่าถ้ามันเข้าไปแล้วมันใหญ่ๆ มันจะออกไม่ได้เหมือนเดิม
อ๋อตอนนี้เจ้าของร้านกำลัง ผลิต
เฮ้ย ทำไปสิ
ไอศครีมมาออกมาเป็นลูกๆดันลงไปครับดันลงไป
นี่ ว้าว
ไหน
นี่
โอ้
มีผสมสีเขียวด้วย
อันไหนเสร็จแล้วใส่จานใส่จาน ใส่จานเลย นี่เป็นไอศครีมที่ออกมาจากเครื่องทำไอศครีม โอ้ แล้วเขาก็จะมีกล่องมาให้นี่เป็นกล่องกระดาษ
และก็ถุง
สมมุติแบบลูกค้ามาซื้อไอศครีมก็ใส่กล่องนี้ เดี๋ยวลูกค้าขอรับกลับบ้านนะคะใส่กล่องให้ด้วยนะคะ
นี่ยังมีอีก กันนะครับ
อะไรนะคะ
ผสมสีเขียว เอา แล้วก็สี
เมื่อกี้ทำเสร็จแล้วนี่
นี้
ต้องแน่นพอดีพอดี แน่นพอดีพอดีมันก็จะออกมากลม
นี่ออกกลมแล้ว
ไหน
นี่ ถ้าใครมีก็ บอกเลยนะครับ มา
แล้วทีนี้ก็จะมา ราด ท็อปปิ้งใส่ไอศครีม มาทางนี้สิมาทางนี้สิมาโดนตรงนี้
ว้า ว
เอามาราดใส่บนนี้
เหมือนอยากกินเลยอะ
<laughs>
ต้องมาเทตรงนี้
เอาใส่จานใส่จานใส่จาน
โอเค
โอ้โหนี่ไอติมครับไอติมของเจ้าสัว
นี่
ไอติมรูปอะไรเนี่ย
เป็น หน้าคน โอเคจ้า เดี๋ยวเรามาใส่กันต่อนะ ถ้าทำแรงมันก็จะไม่สำเร็จ
มันไม่ทุกอย่างมันไม่ต้องใช้ความรุนแรงเสมอไป ความรุนแรงไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเสร็จหรือสำเร็จโดยเร็ว บางทีบางอย่างมันก็ต้องใช้ความ
เบาๆ
พิถีพิถัน
อ้อ เออ
ไหนไหนไหน
นี่
ว้าวผลิตเสร็จแล้วก็จะมาอยู่ในช่องนี้
ใช่
แล้วก็ผลิตนี่ได้ผักกาดนี่ มี
เดี๋ยวเราจะ
เห็ดมัชรูม นี่ดอกไม้กล้วยอะไรอย่างเงี้ยปั๊มลงไปได้หมดเลย นะคะแล้วก็ปั๊มลงไปได้นะคะตามรูป ตอนนี้กำลังจะหาวิธีทำไอศครีมแบบแท่งอยู่
สวัสดีครับวันนี้คุณจะมาทำอะไรครับ
อ๋อจะมาซื้อ ไอศครีมหรือว่าคุกกี้อะไรพวกนี้ค่ะมีไหมคะขนมหวาน
ไอศครีมเหรอครับ ได้ครับ เอาไอศครีมอะไรครับ
เอาเป็น รสวานิลาค่ะ
วานิลาเหรอครับ เรียกตรงนี้ได้เลยครับ เอาอะไรครับ
เอารส สีนี้ก็ได้ค่ะรส สีส้มค่ะรสชาเย็น
ชาเย็นเหรอครับ สั่งไปอีกคือ
ไอศครีมชาเย็นค่ะ
อัน สีส้มใช่ปะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ว้าวเอาใส่ถุงให้ด้วยนะคะ
โอเคครับ
เท่าไหร่คะ มีเขาให้เหรียญมาด้วยนะ เหรียญไว้จ่ายเงินเนี่ย กระดาษ
โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ของค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ โอ้ได้ไอศครีมมาละ ว้าว ไอศครีม ชา กินก่อน
ตังทอนครับ
อ๋อ คุกกี้เหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ คุกกี้น่าทานจังเลย เออ ฉันเปลี่ยนใจอะค่ะ ช่วยใส่กล่องให้หน่อยได้ไหมคะ เอาใส่กล่องเอากลับบ้านดีกว่า
โอเคครับ
อ๋อ เสร็จแล้วเหรอคะ อันนี้ไอศครีมเอากลับบ้าน โอเค ขอบคุณค่ะ กลับบ้านดีกว่า
ถ้าสนุกนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องเจ้าสไตล์เจ้าสัวนะครับ ก็จะปิดร้านเลยนะครับ
อ๋อ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย